ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันก็จะนำชุดคำนวณปักหลักสองตัวล่างตรงเก้าคู่ชุดซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นหลักละสามตัวเราจะแยกคลิปวิดีโอเป็นหลักสิบและหลักหน่วยสำหรับงวดนี้เราจะมาจับเป็นคู่เซตละกันเสร็จแล้วดิฉันจะสรุปตอนท้ายว่าปักหลักที่มีสองตัวเนี่ย แผนกล่างคืออะไรบ้างนะคะทั้งหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างแล้วก็รวมกับสูตรนี้เนี่ยคืออะไรบ้างอย่างไรแล้วก็วิ่งล่างคืออะไรนะเวลาคุณดูคุณก็สามารถที่จะดูตรงนี้แต่ว่าอยากจะแยกไปดูในแนวทางที่แบบว่าการคำนวณจดสูตรคำนวณก็ไปแยกดูคลิปวิดีโอก่อนหน้าอ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มนะคะตั้งแต่งวดที่ออกสาม สาม หกและสอง หนึ่งเช่นกันเส้นด้านบนหลักสิบล่างนะหลักร้อยบวกกับหลักสิบล่างสามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามและสามบวกหนึ่งได้สี่อันนี้เราพักไว้สูตรสมการที่สองเส้นด้านล่างหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างสองบวกหนึ่ง ได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดและเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดก็ใส่หนึ่งกรณีเราจับคู่เซตเขาก็จะได้เป็นเก้าคู่ชุดหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม หก สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ดและสี่ หนึ่งดังนี้นะคะโดยงวดถัดมาออกศูนย์ สี่ หนึ่งและสี่ หกซึ่งสองตัวล่างนั้นก็คือคู่ชุดสี่ หกนี้ก็มาสิบหน่วยล่างของงวดถัดมา ทีนี้เรามาดูกันต่อหลักร้อยบวกหลักสิบล่างศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหก ได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามอันนี้เราพักไว้เส้นด้านล่างหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างรวมกันสี่บวกหกได้สิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามใส่สามค่ะสามบวกหนึ่งได้สี่และสี่บวกสี่ได้แปดกรณีการจับคู่เซตศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปดนะคะ สอง สาม สอง สี่ สอง แปดแล้วก็ อันนี้ดิฉันไม่มีพื้นที่นะมันก็เลยเบียดเบียดกันนิดนึง สาม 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 สี่และสาม แปดดังนี้ออกแปด หก เจ็ดและสอง แปด แปด หก เจ็ดและสอง แปด ก็คือสอง แปดมาสิบหน่วยล่างของงวดถัดมา หลักร้อยบวกหลักสิบล่างแปดบวกสองได้สิบ สิบบวกหกเป็นสิบหกใส่หก หกบวกสองได้แปดและแปดบวกหนึ่งได้เก้าเราพักไว้ ต่อมาสิบล่างบวกหน่วยล่างสองบวกแปดได้สิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปดจับคู่เซตนะคะ หก สาม หก สี่ หก แปด แปด สาม แปด สี่ แปด แปด เก้า สาม เก้า สี่และเก้า แปด ออกหกศูนย์หกและเก้า สี่ในงวดถัดมาดังนั้นก็คู่ชุดนี้ก็มาสองตัวล่างในงวดต่อมาอ่าทีนี้เราก็มาดูกันต่อ ขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึง อ่า ทีนี้ก็ เอ่อ เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้ขีดเส้นเหรอคะมันหรือมันหายไป สงสัยไม่ได้ขีดเส้นนะคะคุณผู้ชม ขออนุญาตนะ ดิฉันชอบแบบนี้ชอบ อันนี้ก็คือ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ซื้อปากกานะแต่ว่ายังอยู่เต็มเก๊ะอยู่นะ อ่ะทีนี้เรามาดู หกบวกเก้าเป็นสิบห้าอ่าหลักร้อยบวกหลักสิบล่างเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกก็ได้ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่เราพักไว้ถัดมานะคะเก้าบวกสี่หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างเก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหกใส่หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง จับคู่เซตนะคะเป็นหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามหนึ่งอาจจะไม่มีพื้นที่นะ สี่หก สี่เจ็ด และสี่หนึ่ง งวดที่ผ่านมาออกอะไรหกหกสองและสามเจ็ด หกหกสองและสามเจ็ดก็สามเจ็ดนี้ก็มาสิบหน่วยล่างของงวดที่ผ่านมาทีนี้เราคำนวณสูตรนี้มาในงวดต่อไปหลักร้อยบวกหลักสิบล่างหกบวกสามได้เก้า เก้าบวกหกได้สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสองก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดอันนี้เราพักไว้นะคะสูตรแรก สูตรที่สองนะคะหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างนะ อ่าสามบวกเจ็ดได้สิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งได้สี่และสี่บวกสี่ได้แปดอ่ะ อันนี้มันเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม สิบสาม สี่แปดอ่ะเราก็จับคู่เซตก็เป็นห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด แปดสาม แปดสี่ แปดแปดอ่ะรักชอบคู่ชุดไหนหรือสูตรไหนก็ว่ากันไปทีนี้เรามาย้อนมาดูสมการสองตัวล่างที่เราจับคู่เซตสี่ชุดก็จะมีสอง หนึ่ง สอง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สี่นะคะ อ่ะไม่ไม่เราจะเอามาแค่นี้หลักสิบล่างสอง ห้าหลักหน่วยล่างหนึ่ง สี่นะคะสอง ห้ากับหนึ่ง สี่นะ นะก็จะมีสองตัวก็มีสอง ห้า นะคะหน่วยล่างก็มีหนึ่งกับสี่ นะ อ่ะแล้วก็ทับด้วย อันนี้ก็จะมีห้า เจ็ด แปดนะคะ แล้วก็สามแล้วก็สี่แล้วก็แปดดังนั้นสี่ ชนสี่ตัดออกห้าชนห้าตัดออกอ่ะอันนี้หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างทีนี้เรามาย้อนดูสูตรคำนวณวิ่งล่างนะ วิ่งล่างของเราได้เลขอะไร วิ่งล่างของเราได้เลขห้านะคะ แล้วก็วิ่งบนล่างเก่า ใครจะดูก็ก็ดูใครไม่ดูก็แล้วไปนะวิ่งบนล่างเก่าเนี่ยนะคะ วิ่งบนล่างเก่า อันนี้ไม่ใช่ ไปไหนเราไม่รู้ อ่าไม่เป็นไรเราเอาแต่แผนกล่างนะ เมื่อกี้ได้เลขห้านะคะคุณผู้ชม ก็จะมาที่นี่แบ็กมาตรงนี้ วิ่งวิ่งล่าง ก็จะเป็นเลขห้านะ อ่า วิ่งล่างเนี่ย เลขห้าอ่ะสมการภายในกรอบนี้นะคุณจะไป จับใหม่แบบวิวิสมาหลายังไงก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ แล้วแต่วิจารณญาณของคุณเองเลย ซึ่งดิฉันเอามาในกรอบนี้เพื่อที่จะให้คุณเนี่ย ได้ดูแล้วก็เปลี่ยนแปลงสมการตามความพึงพอใจและความชอบของคุณได้มากขึ้น